สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับขอเชิญมาพบกับทีมCHAISOROในคลิปนี้ครับผมพวกมึงรู้ไหมกูพาพวกมึงมาที่นี่ทำไมกูจะพาพวกมึงมาฝึกให้แข็งแกร่งแบบเอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้
ใช่
ไม่รู้จักรู้จักแต่ M150 กินทุกวันเลยวันละ2 ขวด
แน่ใจว่า M150 2 ขวดที่กินทุกวัน
พญานาคหรือเปล่า
พญานาคหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยววันเนี้ยกูจะมีด่านมาให้พวกมึงฝึกเพื่อให้พวกมึงแข็งแกร่งแบบเอ็มบัปเป้ตอนเนี้ยมึงรู้ป่ะเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งที่แข็งแกร่งฝีเท้าฉกาจความเร็วสูงด่านทดสอบที่จะให้พวกมึงฝึกเนี่ยกูถอดแบบมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเลย ที่เขาใช้ฝึกกับเอ็มบัปเป้เอามาให้พวกมึงฝึกที่นี่โอเคไหม
ก่อนจะเล่นคลิปอะมีเรื่องจะบอกแจบ้านเมืองอะกูเอาไปปั๊มให้แล้วนะ
อ๋ อไอ้มุกที่เราซ้อมกันเมื่อคืนใช่ไหมที่มึงคิดมา
เออ
แล้วกูจะนอนมึงก็ไม่ยอมให้นอน
เออ
แล้วก็ชวนกูซ้อม
เออ
อ๋อโอเคร้อนมุก
ร้อนวิชาร้อนวิชา
เฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวก็ไปฝึกกูมีเรื่องจะบอกมึง กูเอากุญแจบ้านหลังนั้นไปปั๊มละ
เป็นไงได้มากี่ดอก
ไม่ได้สักดอก
ทำไมอ่ะ
หายทุกดอกเลย
เอ้าหายได้ไงอ่ะ
ทำหล่นหาย
หายที่ไหน
ที่ปั๊ม
อ๋อแล้วทำไมหายที่ปั๊มอ่ะ
กูไปเติมน้ำมัน ทำหล่นหาย
อ๋อปั๊มน้ำมันไม่ใช่ปั๊มกุญแจ
เอาไปปั๊มก็เลยเอาไปปั๊มน้ำมันไงมุกเขาอะ ผ่านเนี่ย
ยัดเป็นไง
ฝึกทั้งคืน
ยัดเป็นไงกูเป็นไงนี่กูคิดทั้งคืนนอนไม่หลับเลยเนี่ย เสียงขดกล้องเลย
เฮ้ยเสียงแม่ง กล้องมันอยู่ในเขาเลยนะเว้ย สวัสดีครับ
ครับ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 
เป็นไงบ้างครับ
ครับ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 
สบายดีครับ
เฮ้ยตอบได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ตอบกลับไงน่าจะเป็นคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งตอบมา
สุดยอดเลยบอสเรา บอส
ได้ยินมันกล้อง อากาศดีนะครับ
ครับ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 
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวคำว่าใช่ไม่มี
พ่อมึงตายเหรอครับ
ยัง
ไม่ครับล่ะ มันต้องลงท้ายหางเสียงว่าครับครับครับไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเคไปวอร์มรอเดี๋ยวเตรียมไปเริ่มฝึกด่านที่1กันเลยไป ด่านที่1ด่านนักเตะตีระเบิดมีลูกบอลอยู่4ลูกมีอยู่1ลูกอัดดินเอาไว้หนักเป็น10กิโลกรัมเดี๋ยวให้พวกมึงหันหลังกูจะสลับลูกบอลพวกมึงสุ่มเลือกว่าจะเตะลูกไหนรอฟังสัญญาณนกหวีดพอกูเป่าปี๊ดให้วิ่งมาเตะพร้อมกันใครที่เตะโดนลูกบอลที่อัดดินคนนั้นจะได้เป็นนักเตะตีนระเบิดตามนี้มาเดี๋ยวกูสลับลูกบอลหันหลัง
เอาหน้าพี่มาแปะป่ะผมได้มีฟิลอยากเตะหน้า
โอ้ยไม่ต้องแปะหรอกน้องมันขอให้มันเตะหน้าสักทีได้ไหม
ทำไมพี่
ต้องขอ
เออ
ยื่นฟันงี้แล้วเตะเอาไปละ
ไม่เอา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 แต่ขาขาด
ไปหันหลัง หันหลัง
เฮ้ยวันนี้ชาร์จแบตมาไหมเนี่ยเดี๋ยวผมชาร์จให้มาแบตเดี๋ยววันเนี้ย
อย่าแอบมองนะ อ่ะสลับลูกบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพวกมึงสุ่มเลือกกันว่าใครจะเตะลูกไหนเริ่มที่หัวแถวเลือกก่อน บึ้ด เลือกก่อน
2ครับ
เด
1
ไต
3
ยัด
5
ไม่มี
ไม่มี
มีแค่สี่
เมื่อกี้กูได้เลือกแล้วใช่ไหม
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
เลือกแล้วได้เลือก
กูได้เลขอะไร
สี่
ทำไมกูไม่รู้ตัวเลยว่ากูได้เลข4
มาเดี๋ยวทุกคนสลับที่ยืนตามหมายเลข อ่ะโอเค ยืนตามตำแหน่งได้แล้ว
เหมือนไม่ได้เล่นเลยครับ
ได้ตามตำแหน่งแล้วลูกที่1 2 3 4อ่ะเตรียมตัวใครจะเป็นนักเตะตีระเบิดรอฟังสัญญาณนกหวีด ยิง
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เพื่อนเป็นไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร
เฮ้ยคุยกันก่อน
ไอ้ใครดึงไว้วะ เหมือนขาหายแล้วปั๊บ โอ้โหเหมือนใครดึงขาพี่
เมื่อกี้ใครผลักไอ้ไต
ใครผลักใครถีบผม
ฮะ
มึงเปล่า
เปล่า มีใครถีบผมเปล่า
ไม่ได้ผลักเลย
ไม่มี
นี่แหละผมเนี่ยตีน
ตีระเบิด
ระเบิด
ระเบิดเลยไหม
จะระเบิดแล้วเนี่ยบวมแน่นอนเลยเนี่ย
กูลุ้นใหญ่เลยเฮียกูเปล่าวะ
อ่ะโอเค รอบแรกไอ้ไตได้เป็นนักเตะตีนระเบิด
กะว่าผมนี่เป็นหน้าเมียนี่ผมกะใส่เลย
เหรอ เป็นไง
จะไม่ใช่โอ้โหต่อเจอต่อปุ๊
เสียงดังอะไร ปูระเบิด
คนอื่นดังปุ๊ปุ๊เสียงใสๆเลย
อ่ะเดี๋ยวมีให้เล่นอีก2รอบเริ่มรอบต่อไปเลยเชิญ
เล่นอีกเท่าไหร่นะครับ
2รอบ
เอาที่มึงสบายใจเลย
จะได้เป็นนักเตะตีนระเบิดกันไงไปเชิญ
อ้าว
อ่ะต่อไปรอบที่2เดี๋ยวกูไปสลับลูกบอลก่อนอย่าแอบดูนะ เฮ้ย ยังไม่ได้บอกให้หันไปทางนู้น
อะไร
โอเคสลับเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปให้สุ่มเลือกกันเริ่มที่หัวแถว
เด
3
2
เอาเลขอะไร
เหลือเลขอะไรบ้าง
เหลือเลข1โอเคยืนประจำเลขรอบนี้ใครจะได้เป็นนักเตะตีระเบิดเตรียมตัว
เฮ้ยพี่เป็นไร
หักเปล่า
ใครผลักใครผลักไอ้ยักษ์
ใคร พี่ผมใครทำพี่ใครทำพี่บอกผมมา
ใคร ตะคริวขึ้นเหรอ
แป๊บนึงเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ตีนระเบิดตูดระเบิด อย่างพูดเลย
มีคนจับขากูวะ
รู้เลยว่าพี่เตะแรงมากกับแม่งฟันไปนู่นเลย มันไปกองกันอยู่ที่เดียวกัน
วิเตะไปได้ไงว่า10 กว่าโลเตะไปนู่นเลยอ่ะไม่รู้
อีกทีนี้
ขากูยังอยู่เนี่ยอยู่มันชามันเริ่มชา
บอลน่ะเข้าโกแต่มึงต้องเข้าโรงพยาบาลมั้ยเนี่ย
เลือกเองกับมือเลยเลขหนึ่ง
เหลือเลขอะไรบ้าง
เหลือเลขหนึ่ง
ไม่ได้เลือก ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เก๋าก็ยิ่งจะขึ้น
รอบนี้ยัดได้เป็นนักเตะตีนระเบิด ต่อไปเดี๋ยวเริ่มรอบสุดท้าย
ยังมีอีกเหรอ แล้วเกิดอายัดอีกอะทำไงอะยังเล่นอีกเหรอ
ตอนนี้ให้เลือกก่อนเลยโอเคนะ ไปยืนหันหลังประจำที่เดิม
ให้กูได้เลือกกับเขาบ้าง
มารอบที่3เดี๋ยวไปสลับลูกบอลก่อนอย่าแอบมอง
วอร์มขาไง
ทำอะไร
มันไม่ได้หันนี่ มันไม่ได้หันนี่
โอ้โห ยืนนิ่งๆไม่ต้องวอร์มหันหน้ามองไปทางนู้นอย่างเดียว สลับลูกบอลเรียบร้อยเดี๋ยวให้นักเตะตีนระเบิดจากรอบเมื่อกี้เลือกก่อนบ้างยัดลูกที่1 ถึง 4
ไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่ที่เดิม กูเลือกเลขหนึ่ง
สาย3บึก
4
2
2มา ยืนประจำที่รอฟังสัญญาณนกหวีดเตรียมตัว
ไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่ที่เดิม
อะไรอ่ะ อะไรอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ตะคริวขึ้นเหรอ
ไม่คิดจะ
ใครอยู่ใกล้พี่ยัดอ่ะ
ย้ายบ้างเลยเหรอไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่ที่เดิม โอ้ยสัตว์
นี่เขาอุตส่าห์ได้เลือกก่อนแล้วนะ
โอ้หน่วงเงิน หน่วง
เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า
ชาชาแล้วอะ
ขาขวาชาขาซ้าย
แผลมั้งไอ้เหี้ย ไม่หวานน้อยด้วยนะ โอ้ไม่เปลี่ยนไปไหนบ้างเหรอครับ
นี่รอบนี้ยัดได้เป็นนักเตะตีนระเบิด รวมแล้วถึง2รอบด้วยกันตบมือ
อย่าใช้คำว่าตีระเบิดอย่างเดียวใช้คำว่า double ตีระเบิด
เดี๋ยวเชิญทั้ง4คนเข้าสู่บททดสอบด่านต่อไป
อะไรนะครับ
ด่านต่อไปไม่มีเจ็บตัวแล้ว
That's what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning.
ด่านนักเตะความเร็วสูงด่านนี้เดี๋ยวจะให้ทดสอบความเร็วของแต่ละคนนี่กูมีเงินแบงค์500กับแบงค์พันผูกติดไว้ที่ลูกโป่งสวรรค์ให้เล่น2รอบรอบแรก500บาทรอบที่2 1,000 บาทแต่ว่าจะไกลขึ้นพอกูเป่าปี๊ดทุกคนวิ่งมาพร้อมกันใครกระโดดคว้าได้เอาเงินไปเลยมา
เอาเว้ย500เว้ย
มา
สู้ตายเว้ย
มาสู้เว้ย
พร้อมไหมพร้อมเตรียมตัว
รอฉันก่อนได้ไหม
เหี้ย เร็วจังวะ
ถ้าเป็นเรื่องเล่นมุกฮาเขาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะ ทุ่มเต็มที่
เรื่องเงินอย่างไว
เดี๋ยวไม่ได้ฟูด
แสดงว่าตังก็ไม่เอา
เอา
มึงเชื่อไหม
เดี๋ยวซื้อน้ำเลี้ยง
ไอ้เส้นตรงกลางสนามถ้าเปรียบเป็นหน้าผาแล้วแม่มันกำลังลื่นกับไอ้เงินที่ผูกลูกโป่งอ่ะมึงว่ามันคว้าอะไร
ไม่ต้องคิดเลย
เฮ้ยว้าว
เตรียมไปงานแม่มันได้เลย
เปรียบเทียบเกินไปบ้า
แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีให้เล่นอีกรอบรอบ2นี่เงินรางวัลเยอะกว่าเดิม 1,000 บาท
ได้เลย
แต่ยืนไกลขึ้น
ได้
รอบนี้ 1,000 บาทแต่ยืนไกลกว่าเดิม
ถ้าเกิดกูไปคว้าไว้ไปข้างบนอดหมดเลยนะเว้ย เดี๋ยวกูแจกคนละ100
พี่ตัวเตี้ยแต่พี่
ไปให้สุดขอบฟ้า
โอเคด่านนี้เดย์ บางทรายก็ได้ตำแหน่งนักเตะความเร็วสูงโอเคเดี๋ยวมีให้เข้าสู่บททดสอบด่านที่3เตรียมตัว
นี่เหรอครับ
เตรียมตัวเข้าสู่บททดสอบด่านที่3 ด่านนี้ฝึกดีใจแบบเอ็มบัปเป้ให้ดูอีกทีท่านี้เลยเป็นท่าเอกลักษณ์ของเอ็มบัปเป้เวลายิงเข้า จะให้ทุกคนฝึกท่านี้แต่ไม่ได้ให้กอดอกธรรมดาเดี๋ยวจะให้ดีใจท่าเอ็มบัปเป้แล้วก็สไลด์เข่าปกติเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาสไลด์เข่าไปนิดเดียวแล้วดีใจแต่เราจะไม่สไลด์ธรรมดาเดี๋ยวเราให้สไลด์นี่เลยบนผ้ายางปูราดน้ำแฟบลื่นๆ
มีสไลด์หนอนไหมครับ
ไม่มีสไลด์เข่าก็พอเดี๋ยวให้ออกมาแข่งกันสไลด์ดีใจแบบเอ็มบัปเป้ทีละคนใครสไลด์ได้ไกลที่สุดคนนั้นได้เงินรางวัลเดี๋ยวคนแรกให้เริ่มเล่นก่อนให้พี่เดย์เพราะว่าได้เงิน 1,500 จากรอบที่แล้วเดี๋ยวให้เริ่มก่อนเลยเตรียมตัวนะพร้อมนะไอเดย์ เตรียมตัว
หนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งนะ
เขาเลยรู้เลยว่ากูพกนกหวีดมา2 อัน เตรียมตัว
กี้บาเบ้หรืออะไรวะเนี่ย
หยุดที่เดิมอย่าขยับอ่ะเดย์ก็ถือว่ามาได้ครึ่งทางของผ้าใบโอเควางจุด mark ไว้โอเค mark ไว้แล้วคนต่อไปเลย คนที่สองไอ้บึ้กพร้อมนะ
เมื่อกี้มันสไลด์หรือว่า มันจะบินนะ
ไหวไหม
ไหว
เป็นคนแก่เลย
หักไหมเนี่ย
หักปะเนี่ย
เดย์ยังนำอยู่เยอะอ่ะคนต่อไปเลยแซงไอเดย์ให้ได้นะ คนที่สามไต๋เตรียมตัว
มาแล้วเว้ย
ตอนหลังมันอะไรวะ
โอ้โหฮะไต๋ไต๋นะครับ
หวามาวะเนี่ยหวามาใคร
สไลด์แซงเดย์มาได้โอ้โหสุดยอดตอนนี้นำขึ้นเป็นที่หนึ่ง
ใครก็ได้เอาผมขึ้นหน่อย แม่งไม่ขยับ
คนสุดท้ายยัด
นี่ดูพี่ผมนี่
ต่อเพิ่มอีกไหม
กะจะหลุดเข้าโกมั่ง นี่ดูพี่ผมเนี่ยดูโอ้โหสุดแค่นี้ต้องปูเพิ่มไหมเนี่ยไม่ถึง
โอ้3-4 วันยังสไลด์อยู่เลยเดี๋ยวดูดิ
มาคนสุดท้ายยัดหาเตรียมตัว
ไปแล้ว
กิ้งลูกกระสุนเลย
กอดอกด้วย
เดี๋ยว มันไม่เป็นอย่างในหัวเลยวะ 3-4 วันยังสไลด์อยู่เลยเดี๋ยวดูดิชาร์จมันน้อยไป
ท่ามึงเหมือนอึ่งชัยโย
นี่ไงมัน
ไม่มีอะไร
ใครก็ได้ลากหัวไป
ลากขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าหู
มีปัญหากับหูอีกแล้ว
เฮ้ยไกลถึงไหนวะ
มันบอกไอ้เหี้ย
ภาพในหัวนี่โอ้ยไปไกลแน่
ให้ตอบ
พอลงปึ๊กเฮ้ยแม่งหายพอหงายแม่งหยุดเลยเหี้ย
นี่ลองดูจุด mark
ไหน
นี่ของมึงยัด
เอาดิหยิบไปวางไง
วางแล้ว
คนแรกเลยเนี่ย
นอนหงายเป็นอึ่งชัยโยอยู่
หลังเย็นว่า
อ่ะสรุปด่านนี้ดีใจสไลด์แบบเอ็มบัปเป้ผู้ชนะก็คือไตไต เป็นไงพวกมึง
แม่งกัดไข่แป๊บเนี่ย
กูกัดหัว
อยากเป็นเอ็มบัปเป้กันอยู่ไหม
กูไม่ได้อยากเป็นเอ็มบัปเป้
เป็นเลย
มึงชวนมาเป็น
อ๋อเหรอแล้วเนี่ยผ่านไป3ด่านรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นไหม
โอ้โหแข็งแกร่งหรืออ่อนแอกว่าเดิมเนี่ย
เส้นสั้นตึงขึ้นเลย
อ่อนแอเลยเนี่ย
FIFA Online 4 Gen ไหนก็บอลได้สำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากเจอเอ็มบัปเป้ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับเพราะตอนนี้ FIFA Online 4 ได้อัปเดต brand ambassador คนใหม่คือคีเลียนเอ็มบัปเป้นักฟุตบอลดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในยุคนี้โหลดเลยครับ FIFA Online 4 หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม ทำอะไรกันต่อ
อาบน้ำดิ
เฮ้ยคือท่าเอ็มบัปเป้อะ
นะ
ท่าเอ็มบัปเป้ใช่ไหม
หนาว
กูจะ
มากูก็คิดว่าจะไปทางอื่นก็เลยรอ
ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์อีกวะเนี่ย
เฮ้ย ยัดปรึกษาเลยเพื่อนปรึกษาการเล่นมุกหน่อยกูจะอะไรปั๊ม
อ๋อก็เฮ้ยนี่กูเอากุญแจตอนนั้นที่ให้กูไปปั๊มอ่ะกูไปปั๊มมาแล้วนะ เอาไปทิ้งไว้พอไปอีกทีอ่ะหายไปแล้วกุญแจปั๊มอะไรมาก็ไม่ได้เนี่ยไปเอสโซไม่พอวันนั้นนะแวะบางจากไปอีกปั๊มนึงก็ไม่เจอนี่กูจะไปพีทีอยู่เนี่ย
ปตทด้วย
อ๋อคนละปั๊มอะไรอย่างงี้
คนละปั๊มกันนะมันปั๊มน้ำมันปั๊มกุญแจอ่ะลองเล่น5 4 3 2 action
เฮ้ยวันนั้นน่ะกูเอากุญแจไปปั๊มมันนะ
ได้มากี่ดอกวะ
โอ้ไม่ได้สักดอกเลยว่ะหายทั้งพวงเลย
อ๋อทำไงหาย
ก็เอาไปปั๊มแล้วมันหายที่ปั๊มไง
หายได้ไง
ทำหล่นหาย
ปั๊มหล่นหาย
เออ
อ๋อ
เอาไปปั๊มอ่ะ ปั๊มนี่ไปนี่นึกว่าหายปั๊มบางจากก็ไม่เห็นปั๊มปตทก็ไม่เห็นเอสโซก็ไม่เห็นปั๊มไหนก็ไม่เห็น เออทำไงดีวะ
ใช่ทำไงดีวะใช่ใช่นะพวกเราทำไงดีวะมึงไม่เล่นตามที่เขาสอนล่ะโอ้โห
ความจำกูสั้นนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเป็นตัวเองดีแล้ว จำไว้ว่าใครจะอะไรก็ช่างเป็นตัวเองไว้อย่าไปท้อไม่กูบอกพวกกู ว่าพวกกูอย่าไปท้อ